มาต่อค่ะหากคุณผู้ฟังคะมาเรื่องของบิ๊กโจ๊กโอ้โหซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เป็นข่าวใหญ่กันออกมาตามหน้าหนังสือพิมพ์อย่างไทยโพสต์ค่ะบอกว่าบิ๊กโจ๊กฟ้องรองเต่าหมิ่นขู่ตายหมู่แฉเส้นทางเงินค่ะแล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะฉบับอื่นๆที่ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กโจ๊กเอาไว้ในคุณผู้ฟังคะ หน้าหนังสือพิมพ์ในไทยรัฐค่ะมอบตัวครบสี่รายเว็บพนัน บี เอ็น เค ทุกคนปฏิเสธประกัน หนึ่งแสน โจ๊กยันบริสุทธิ์ฟ้องกลับเต่าค่ะหน้าหนังสือพิมพ์ในผู้จัดการรายวันก็พาดหัวข่าวประเด็นนี้เอาไว้ในแนวหน้าก็ลงบอกว่าบิ๊กโจ๊กแตกหักส่งทนายฟ้องบิ๊กเต่าขู่แฉเส้นทางการเงินลั่นตายหมู่แน่นอนหน้าหนังสือพิมพ์นะคะในเดลินิวส์ค่ะบิ๊กโจ๊กสู้กลับฟ้องบิ๊กเต่าหมิ่นจ่อเปิดเส้นเงินสามตำรวจหนึ่งพลเรือนเข้ามอบตัวครบค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะลงอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะอย่างข่าวสดบอกว่าพันตำรวจเอกเสี่ยอู๊ดมอบตัวเว็บพนันปฏิเสธลั่นคดีฟอกเงินบิ๊กโจ๊กนะคะลุยฟ้องบิ๊กเต่า แล้วก็ในหน้าหนังสือพิมพ์มติชนบอกว่าบิ๊กโจ๊กฟ้องบิ๊กเต่าหมิ่นเปิดสำนวนทำเสียหายทนายหึ่มแฉเส้นทางเงินโยงข้าราชการอื้อสะเทือนแน่รองผู้การเสี่ยอู๊ดมอบตัวสู้คดีเว็บพนันออนไลน์ค่ะ โอ้วันนี้นะคะในสยามรัฐก็ลงบอกว่าบิ๊กโจ๊กยันไม่เอี่ยวเว็บพนันลูกน้องโร่มอบตัวค่ะมาตามรายละเอียดกันคุณผู้ฟังคะกับประเด็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กนี่แหละ โดยเมื่อวานนี้ตัวของบิ๊กโจ๊กเองค่ะออกมาพูดนะคะถึงกรณีที่ศาลเนี่ยอนุมัติออกหมายจับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายแล้วก็พลเรือนหนึ่งรายในข้อหาสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินแล้วก็เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินและนะคะตัวของบิ๊กโจ๊กเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนายหนึ่งที่ถูกพนักงานสอบสวนเนี่ยขอให้มีการออกหมายจับแต่ว่าศาลเนี่ยยกคำร้อง ว่าในเรื่องนี้นะคะได้มอบให้ทางทนายความแถลงข่าวไปแล้วก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะเพราะว่าไม่ได้มีความผิดและเมื่อวานในศาลก็ได้เพิกถอนหมายจับและก็ไม่ได้มีการออกหมายเรียกใดๆทั้งสิ้นซึ่งกระบวนการยุติธรรมต่างๆนั้นกำลังทำงานกันอยู่เพราะฉะนั้นขอยืนยันเลยว่าตนเนี่ยเชื่อมั่น และก็จะไม่ก้าวก่ายและเข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมแต่อย่างใดการทำงานของผมยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องขอเอาเวลามาคิดมาทำงานเพื่อตำรวจเพื่อองค์กรเพื่อประชาชนดีกว่า พอถามถึงความเชื่อมโยงของคดีเว็บไซต์พนันเครือข่ายมินนี่และก็ บี เอ็น เค Master ทางบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าไม่อยากอธิบายค่ะแต่ขอให้เป็นหน้าที่ของทนายความ พอถามต่ออีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่า ทางบิ๊กโจ๊กก็ปฏิเสธขอไม่ตอบคำถามประเด็นนี้ส่วนเรื่องการแต่งตั้งผบตรเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปอย่างนายกรัฐมนตรี พอถามถึงกรณีผู้ต้องหาอีกสี่คนนะคะที่เป็นนายตำรวจสามนายแล้วก็เป็นพลเรือนอีกหนึ่งคนเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยว่ารู้จักกันมาก่อนไหม บิ๊กโจ๊กก็บอกว่ายังไม่ทราบข่าวยังไม่ได้ดูเอกสารรายละเอียดทั้งหมดเนื่องจากนะคะมีคนโทรศัพท์เข้ามาหาเป็นจำนวนมากแต่ว่าก็ไม่ได้รับสายใครเลยจึงไม่ทราบถึงรายชื่อของบุคคลที่เหลืออยู่ค่ะ และเมื่อวานนี้นะคะผู้ฟังคะที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะทางนายณัฐกรโตสกุลนะคะทนายความผู้ได้รับมอบอำนาจจากบิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยก็ไปยื่นฟ้องพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดยนายณัฐกรเนี่ยระบุว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะที่ปปช.และจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็ไปให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์ชื่อดังทางช่องสามโดยมีการนำเอาข้อมูลนะคะสำนวนการสอบสวนเนี่ยของสน.ทุ่งมหาเมฆและสน.เตาปูนเนี่ยไปเปิดเผยซึ่งความจริงแล้วเนี่ยข้อมูลที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติให้สัมภาษณ์ต่อสื่อแล้วก็รายการทีวีชื่อดังเนี่ยสื่อเนี่ยสามารถติดตามได้จากข่าวซึ่งมีข้อความที่ไม่ควรจะนำมาพูดเพราะเป็นถ้อยคำในสำนวนและเกินเลยออกมาเยอะทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะได้รับความเสียหายค่ะก็เลยมอบหมายเนี่ยนะคะให้ทางทนายความในในฐานะทีมทนายความนำเรื่องเนี่ยมายื่นฟ้องต่อศาลในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาก็ฟ้องสองกรรมนะคะซึ่งฝ่ายกฎหมายก็พิจารณาดูแล้วกับถ้อยคำเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ ทางทนายความยังบอกต่อไปอีกนะคะผู้ฟังเขาว่า โดยข้อกฎหมายเนี่ยตามพรบปปช.ที่ได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อเมื่อวานเนี่ยนะคะตามมาตรา สามสิบ ประกอบมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยตรงนี้มีความชัดเจนและก็เส้นทางทางด้านการเงินที่พบเส้นทางการเงินเส้นเดียวเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสน.เตาปูนแล้วก็สน.ทุ่งมหาเมฆมาจากเส้นเงินเส้นเดียวกันซึ่งที่มีการขอออกหมายจับเนี่ยก็เป็นเรื่องของการฟอกเงินแต่เมื่อเส้นทางการเงินมาเส้นเดียวคดีจึงอยู่ในอำนาจของปปช.ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เรื่องคดีฟอกเงินที่ขอออกหมายจับเนี่ยมีความพยายามที่จะทำให้เป็นเรื่องของการฟอกเงินเพื่อให้มีการแยกทำสำนวนที่ทางทนายความเนี่ยมั่นใจเลยว่าเส้นทางการเงินมีเพียงเส้นเดียวเพราะว่าทีมของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมีพยานหลักฐานและได้รวบรวมเอาไว้หมดแล้ว ส่วนพันตำรวจโทคลิตปริยเกตนะคะที่เป็นคนทำการเงินให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยมีการบันทึกเอกสารข้อเท็จจริงทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานว่ามีเงินเข้าเงินออกยังไงและเงินไปที่ไหนจึงกล้ายืนยันซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะก็ได้รับข้อมูลเช่นกันค่ะและอาจจะทราบข้อมูลดีดีกว่าทีมทนายด้วยซ้ำก็ยืนยันว่าเส้นทางการเงินมีเส้นเดียวแล้วก็แตกออกมาเป็นกลุ่มๆแต่ว่าการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ไม่ทราบว่าจะมุ่งเน้นเฉพาะเส้นทางทางด้านการเงินที่มาจากบิ๊กโจ๊กเส้นเดียวหรือเปล่าความจริงเนี่ยมันมีเส้นเงินเนี่ยไปหลายไปสายอื่นด้วยที่เงินไปถึงแต่ก็ได้ทำการสอบสวนหรือเปล่าส่วนถ้าหากว่ามีการออกหมายเรียกมาทางทีมทนายความก็ไม่ได้แนะนำนะคะว่าไม่ต้องไปแต่แค่เพียงแจ้งว่าไม่น่าจะถูกต้องแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึงก็มองว่าเรื่องเส้นทางทางด้านการเงินเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดค่ะ ทางนายณัฐกรนะคะทนายความเนี่ยยังบอกด้วยค่ะว่ากังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากว่าเป็นเรื่องภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบเองเนี่ยอาจไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ปปชเนี่ยเป็นองค์กรอิสระก็จะให้ความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ดีกว่า ทางตัวของทนายความทนายความเนี่ยยังย้ำด้วยนะคะผู้ฟังว่าเรื่องเส้นทางทางด้านการเงินเนี่ยเร็วๆนี้ค่ะจะมีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้รับทราบอาจเป็นทีมทนายความแถลงรายละเอียดเลยค่ะถึงเส้นทางทางด้านการเงินทั้งหมดซึ่งความจริงแล้วเส้นทางการเงินที่มาจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยมีจำนวนไม่มากเท่ากับเส้นทางการเงินที่ไปทางอื่นซึ่งควรจะต้องสอบถามเช่นกันในเรื่องเส้นทางการเงินไปที่ไหนเป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยควรรับทราบเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวของบิ๊กโจ๊กส่วนเรื่องมีเส้นทางการเงินเอาไปทำบุญหรือว่าเอาไปจ่ายค่ากรมธรรม์ของคนรอบตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยได้ตรวจสอบสามารถอธิบายได้หมด ซึ่งการแถลงข่าวครั้งหน้าจะมีการชี้แจงเรื่องนี้ด้วยรวมไปถึงค่าเครื่องบินของปปช.และก็แฟนของปปช.ผู้หญิงที่ได้บรรจุตำรวจจริงหรือไม่เนี่ยตนไม่ทราบ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าที่บิ๊กโจ๊กเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าแฉออกมาเนี่ยจะตายหมู่เนี่ยจริงหรือเปล่า ทางทนายความพยักหน้าเลยค่ะพร้อมก็บอกว่าประมาณนั้นค่ะ และทนายความยังบอกอีกว่าถ้าหากมองว่าเส้นทางการเงินที่ไปถึงบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเส้นทางการเงินที่ไปที่อื่นเนี่ยที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน ส่วนการยื่นฟ้องวันนี้ได้เตรียมเอกสารพยานหลักฐานแนบมาด้วย ก็หลังจากทางทนายความยื่นฟ้องศาลนะคะศาลก็นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะเวลา เก้านาฬิกา ส่วนที่สน.เตาปูนนะคะ เมื่อวานนี้สิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแววแล้วก็สิบตำรวจเอกณัฐนันท์ชูจักรค่ะลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนชุดคดีเว็บพนันออนไลน์ซึ่งก่อนหน้านี้น่ะนะคะทั้งคู่ก็ให้การปฏิเสธในข้อหาสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินก่อนได้รับการประกันตัวแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะในชั้นพนักงานสอบสวนคนละ หนึ่งแสน บาทซึ่งสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิก็บอกเลยบอกว่าที่มาเนี่ยก็เป็นเพราะต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจตนขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันทั้งสองเว็บนะคะที่ถูกออกหมายตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรด้วยเพราะไม่ได้ทำผิดในขณะที่สิบตำรวจเอกณัฐนันท์ก็พูดเพียงสั้นๆว่าไม่เครียดอะไรค่ะและขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะก็มีรายงานด้วยนะคะผู้ฟังคะว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะโดยพลตำรวจโททิติแสงสว่างเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีทำเป็นหนังสือนะคะถึงผบตรค่ะเพื่อขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งคณะทำงานซึ่งมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับพลตำรวจเอกเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเพื่อความเหมาะสมในการสอบปากคำในตำรวจชั้นผู้ใหญ่โดยตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างรอผลการพิจารณาว่าผบตรเนี่ยจะดำเนินการแต่งตั้งพลตำรวจเอกระดับรองผบตรคนไหนเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้นะคะซึ่งก็หมายความว่าจะเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนตัวของบิ๊กโจ๊กนั่นเองค่ะรอติดตามกันดูค่ะเรื่องร้อนๆภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ